สวัสดีครับพวกเรา Coupleza กันนะครับ ผมนาคินะครับผมวันนี้เราอยู่กันในเกม Elden Ring นะครับ ก็วันนี้นะครับหลังจากที่เราพาไปหามหารูนของก็อดลิกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาหามหารูนนะครับของราดานนะครับอ่าบอสราดานนะครับ ก็จะมีมหารูนเช่นกันนะครับ ซึ่ง สถานะของเขาเนี่ยก็จะเป็นการเพิ่ม max เลือดนะครับ แล้วก็ max เอฟ พี หรือว่าไอหลอดเขียวนั่นเองนะครับอ่าวิธีการมานะครับก็คือ นี่เลยนะครับ เราจำเป็นจะต้องไปหอคอยตรงนี้นะครับอ่าหอคอยอันนี้นะครับ มันจะได้มหารูนของราดานนะครับ แต่อย่าลืมนะ มหารูนของใครเราจะต้องฆ่าบอสตัวนั้นซะก่อนนะครับอ่าวิธีการมาถ้าจากจุดเริ่มต้นเลยนะตึ๊ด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 นี่จะอยู่ตรงนี้นะครับอ่าเราก็ อ่าวิ่งขวามานะครับ แน่นอนว่า อ่าเราน่าจะผ่านผ่านแมปพวกนี้มาอยู่แล้วนะครับ ถ้าเราไปฆ่าราดานได้นะครับอ่าราดานอยู่ข้างล่างเนาะอ่าวิ่งมานะครับ อาจจะวิ่งอ้อมมาทางนี้ก่อนก็ได้ครับ แล้วขึ้นข้างบนนะทางนี้นะครับ แล้วก็จะเจอพรอยู่ตรงนี้ที่ใกล้ที่สุดนะครับ ทิศตะวันตกของเนินมังกรนะครับอ่าที่เรายืนอยู่ตรงนี้นะครับ นี่อ่าพรอยู่ข้างล่างเห็นไหมอ่าพอมาปุ๊บนะครับ ถ้าเราอยู่ตรงพรนะ อยู่ตรงพรสิ อ่า ถ้าอยู่ตรงพรเลยนะครับ เนี่ยมองหันหน้าขึ้นมาก็จะมองเห็นหอคอยแล้วนะ โอเค ขี่ม้านะครับ <laughs> บอกเลยว่า เมื่อกี้ไป survey มานะครับ เราก็ตายนะครับ <laughs> วิธีการนะครับได้มหารูนนะครับ ก็ ทั่วๆไปก็จะต้องผ่านอุปสรรคนิดนึงนะครับ อันนี้จะเป็นอุปสรรคในการกระโดดนะเพื่อนๆ โอเค กระโดดไปเลย นะครับ ในรากไม้ใหญ่นี่นะครับ มันจะมีรากไม้เล็กกับใหญ่นะครับ ใหญ่อยู่ทางขวานะ แล้วก็เรากระโดดไปตรงเห็นพรผมไหม เห็นรูนผมไหม นั่นแหละครับ ไป กึ๊บนะครับเฮ้ยอย่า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 เพิ่งอย่าเพิ่งตีเราให้เราลงม้าก่อน เอ้ย แย่ทำไมเราแย่ทำไมแย่ทำไม ไปไปไป อ่ะปีนขึ้นมานะครับ ก็แนะนำว่าใจเย็นนิดนึงนะครับ อ่า พอขึ้นมาปุ๊บนะครับ จะมีทางขวากับทางซ้ายนะครับ ขวาไปไม่ได้นะครับ ตันนะครับ ให้มาทางขวา เอ้ย ทางซ้ายพูดผิด นะครับ แล้วก็แนะนำว่าให้เราหันหน้าจอชิดมุมมุมมุมขวาไว้นะครับ แล้วกระโดดไปกึ๊บนะครับ กระโดดไปกึ๊บกึ๊บนะครับ แล้วก็กระโดดลงมาข้างล่างนะกึ๊บ อ่า แอะแอะระวัง เอ็น พี ซี นะครับ จะมีอยู่ตรงนี้ตัวหนึ่งนะครับ ย่องไป แทง อ้าว เฮ้ย ไม่แทงวะ เฮ้ย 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 อย่า อย่า อย่าผลักเรา โอเคนะครับ เรียบร้อย อ่า แล้วเราก็ต้องเดินทางไปทางซ้ายอีกทีหนึ่งนะครับ อ่า กระโดดไปหน่อยหนึ่งตรงนี้ อ่ะ แล้วก็กระโดดไปสองจึ๊ก จึ๊ก จึ๊ก อ้าว ไม่ขึ้น เฮ้ย เดี๋ยว ถ้ากรณีมันมันกระโดดไม่ขึ้นนะเพื่อนๆ ผมแนะนำว่า ตายนะครับ แล้วค่อยมาใหม่ก็ได้นะครับ หรือว่าจะอ้อมโดยการใช้ม้ากระโดดสองจังหวะแบบเมื่อกี้นะครับ อ่า แล้วก็ อันนี้เอาตัวลงไปนะครับ ตายปะวะ โอ้ไม่ตายนะครับ ขึ้นมาใหม่ได้นะครับ อ่า เป็นทาง เป็นทางแก้นะครับ เป็นทางแก้ นะครับ คนเราพลาดได้ <laughs> แต่พลาดบ่อยเหลือเกินนะ ขึ้นไปใหม่นะ จะได้ของเทพมันต้องมีอุปสรรค เฮ้ย หรือว่าเรา เรา เราเดินเท้าดีกว่าวะ <laughs> เหมือนจะ เหมือนจะง่ายกว่าปะ เมื่อกี้เห็นคนนะครับ เอาวิ่งไป กระโดด เฮ้ย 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 เหมือนจะดี เหมือนจะดีนะครับ วิ่งกระโดดเหมือนจะดีกว่านะครับเพื่อนๆ อ่า วิ่งกระโดด วิ่งกระโดดนะ อันนี้มันยาวมากปะวะ กระโดดกึ๊บ อ่า เดี๋ยวจะลองวิ่งกระโดดดูนะครับ ฮึบ เฮ้ย ถึงว่า ผมว่าวิ่งกระโดดง่ายกว่านะครับ เพราะว่าม้ามัน มันดีดครับ <laughs> ม้ามันดีด ฮึบ เอ้า ถึงไหมเนี่ย ถึงด้วย เดี๋ยว เดี๋ยว มีใครไหม ฮัลโหล ไม่มีใครนะครับ เรา เรา ตึ๊บ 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 ไต่ไปนะครับ อ่า ขึ้นไปเลย เอ๊ะ ตรงนี้ใช่ไหมวะ น่าจะใช่นะ น่าจะขวานะครับ จุดหมายแล้วคือข้างบนนั่นแหละ ถ้ามันไปได้ก็แปลว่าใช่ อ่า เหมือนจะใช่ เหมือนจะใช่นะเพื่อนๆ โอเค ใช่เลยนะครับ มีพรอย่างนี้ใช่เลย อู้ จะตายตรงนี้ไม่เอานะครับ กึ๊บ อ่า เอาพรนะครับ เรียบร้อยนะครับ เราไปทางขวานะทีนี้เพื่อนๆ จริงๆทางซ้ายก็จะมีดันเจียนไปต่อได้นะครับ มีบงมีบอสให้สู้นะครับ อ่า แต่ถ้าเรามาหา มหารูนนะครับ ของราดานเนี่ยจะต้องมาทางนี้นะครับผม อ่า เปิดประตูนะ โอ้โห ตกใจนึกว่าทางตัน นึกว่ามาผิด อ่า ไม่มีอะไร <laughs> ไม่ต้องกังวล อ่า วิ่งขึ้นไปนะครับ ก็ ขึ้นลิฟต์เหมือนเดิมครับ อ่า หลังจากเรายากลำบากนะครับ สู้กับราดานมาตั้งนานนะครับ ก็มาเอามหารูนของเขานะครับ ไปใช้บ้าง อ่า ขึ้นไปเลย สูงนิดนึงฮะ อันนี้ไม่มีอะไรครับ ได้แต่รอนะฮะ อ่า โผล่ขึ้นมาแล้ว วิ่งออกมาเลยนะครับ อ่า แล้วก็ออกไปทางขวามือนะครับ ตามทางเลย อ่า เราจะเจอนะครับ นี่เลยมหารูน งับเข้าให้ อ่า เรียบร้อยครับ มหารูนของราดานนะครับ อ่า ก็วิธีการใช้มหารูนนะครับ เราจะต้องไปที่พรก่อนนะ อ่า ที่พร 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 เรามาที่เดิมครับ เราไม่เคยไปที่ไหน เราจะเทสอะไรเราต้องมาที่นี่ อ่า เวลาจะเลือกใช้มหารูนของใครนะครับ ก็มาที่พรนะครับ แล้วก็เข้าที่มหารูนนะครับ อ่า ตอนนี้ผมมีก็อตลิกแล้วนะครับ อ่า คลิปแรกที่ไปหานะครับ ก็เป็นของก็อตลิก อันที่สองจะเป็นของราดานนะครับ สังเกตว่าเขาจะบอกนะว่ามันเพิ่มอะไรก็อตลิกนะครับ ทวนอีกครั้งว่าเขาจะเพิ่มค่าพลังนะครับ ก็ทั้งตั้งแต่กายภาพ โจมตีกายภาพ ป้องกันกายภาพนะครับ ก็ก็อตลิกเนี่ยถือว่าเออ น่าใช้นะครับ อ่า ส่วนราดานนะครับ เขาจะเพิ่ม เอช พี กับ เอฟ พี นะครับ อ่า แล้วก็พลังกายสูง สูงสุดนะครับ อ่า ผมลองใช้ของราดานนะครับ อ่า กดใช้ตรงนี้นะครับ มันจะยังไม่เห็นผลอะไรนะ อ่า สังเกตว่ามันก็ยังเป็นสี อ่า ทึบๆอยู่นะครับ เราจะต้องกดใช้ก่อนนะครับ ผมทวนอีกครั้งวิธีการใช้นะครับ เราจะใช้ไอเทมที่มีชื่อว่า นี่เลย โค้งแห่งรูนนะครับ อ่า เมื่อเปลี่ยนปุ๊บนะคะ ส- สถานะมันหายไปเลยนะ ดังนั้นใครจะเปลี่ยนมาใช้มหารูนอะไรคิดดีๆนะครับ อ่า เรามาเทสของราดานดีกว่านะครับ ว่าราดานจะเพิ่ม เอฟ พี แล้วก็ อ่า เลือดของผมมากน้อยแค่ไหนนะครับ ตอนนี้เลือกเลือดผมมี หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบห้า นะครับ เอฟ พี มี เก้าสิบ นะ พลังกาย หนึ่งสองสาม นะครับ เออ จำง่ายดี หนึ่ง หนึ่งสอง หนึ่งห้าสองห้า เออ อ่ะ หนึ่งห้าสองห้า เก้าสิบ หนึ่งสองสาม นะครับ อ่ะ ลองใช้ดูนะครับ หนึ่งห้าสองห้า ไปเลย ปิงปอง โอ้โห ก็ประมาณนึงนะครับ อ่า เพิ่มพลังกายด้วยนะ อ่า จาก หนึ่งห้าสองห้า เป็น หนึ่งเจ็ดห้าสี่ นะครับ เอฟ พี นะครับ เพิ่มมาเป็น หนึ่งร้อยสาม นะครับ พลังกาย หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด นะครับ จาก หนึ่งสองสาม นะ เออ ก็ใช้ได้อยู่นี่หว่า นะครับ ราดาน โอเค ก็ประมาณนี้ครับเพื่อนๆ เนี่ยจะเห็นว่ามันจะมีบัฟขึ้นมา สาม แท่งนะครับ มีเลือด มี เอฟ พี มีพลังกายนะครับ อ่า ก็ใช้ได้ ใช้ได้ ใช้ได้ ผมมองนะ ว่าถ้าใครอยากจะ มีความอึดเพิ่มขึ้นมาหน่อยนะครับ ก็ ราดานก็ไม่น่าเกลียดนะเออส่วนก็อตลิกเนี่ยมันก็เพิ่มแหละ แต่มันเพิ่มแบบมองเห็นผลน้อย มันมันมองมองมองเห็นผลน้อยมากนะครับ ยิ่ง Elden Ring เนี่ยหรือเกมแนวอ่า Souls-like เนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเราจะไม่ค่อยมีไอ้พวกอุปกรณ์อุปกรณ์อะไรที่มันเพิ่มทำให้เราถึกมากขึ้นนะครับ ผมว่าของราดานเนี่ยก็ถือว่าเป็นมหารูนที่น่าสนใจนะครับอ่าประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับวิดีโอนี้ก็วิดีโอหน้าเราจะพาเพื่อนๆไปทำ quest ไป หาวัตถุดิบหรือทำอะไรต่อก็ฝากช่วยติดตามกด Subscribe และกดไลค์เป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับ ผมวิดีโอนี้ เราก็ลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ